นี่ก็ได้ทำการผูกเหล็กนะครับแล้วก็ทำคานกันก่อนครับผม ฝั่งนู้นก็เสียบแผ่นแล้วก็เดี๋ยวเหลือรถมาเจาะดึงสเต็กเที่ยวนะครับ แล้วก็จะเทคานรัดอีกทีครับ ฝั่งนี้ก็นี่ครับ ได้ทำการเดินเหล็กคานตลอดแนว บนฐาน footing แล้วครับ ก็ กำลังดีดหาลายหาอะไรกันอยู่ครับ ก็นี่ก็เป็นชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนประกอบสำเร็จครับ อ่า เสียบ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ นี่ ฝั่งนู้นก็รออยู่แล้วครับรอรถมาเจาะ นี่ก็ จะไม่เหมือนกันนะครับก็ฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนี้กันดินแค่นิดเดียวครับก็เลย เอาแบบเสียบสำเร็จมาเพื่อโชว์ให้ความสวยงามไปเลย ก็ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เข้าดูหน้างานจริงได้เลยครับ ก็ เก้าสิบกว่าเมตรนะครับฝั่งนี้ อีกฝั่งนู้นที่ผมเสียบแผ่นพื้นไปแล้วก็ พอๆครับเก้าสิบกว่าเมตรอ่านี่ก็ เป็นอะไรชิ้นส่วนของ ตัวนี้ครับของฝั่งนี้อ่า ฝั่งนู้นเป็น ที่ถ่ายไปครั้งที่แล้วก็เป็นแบบ อ่า เสียบแผ่นพื้นนะครับแล้วก็เทรัด หัวแผ่น โอ้ลูกพี่ทำอะไร หลายแบบไง
หลายแบบ
อ่า นี่ครับ นี่คลิปที่แล้วที่ทำไปนะครับก็นี่จะเป็นคนละแบบครับอันนี้จะกันดินเยอะหน่อยครับต้องดึงสเตย์ด้วย อ่า ก็ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็ เดี๋ยวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วก็เดี๋ยว ผมอัปเดตให้ดูกันอีกในคลิปต่อๆไปนะครับก็ฝากด้วยครับผมช่างแจ่มชัยนาทครับผมอ่า ก็ กดติดตาม ให้ด้วยครับแล้วก็ นี่ครับผม ก็สวัสดีครับ